ครับสำหรับข้อนี้นะครับที่น้องๆมาถามนะครับเป็น หน้าที่หนึ่งร้อยนะครับของหนังสือกระทรวงของม สอง คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับโจทย์บอกว่าจงหาจำนวนคี่สามจำนวนที่เรียงติดกันซึ่งมีผลบวกเป็นลบแปดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวพี่แบงค์ขอเอ่อ ให้น้องดูความสัมพันธ์แบบรูปของจำนวนคี่ที่เรียงติดต่อกันสามจำนวนก่อนนะครับเช่นตัวแรกเป็นหนึ่งนะครับ ตัวถัดไปก็ต้องเป็นอะไรครับสาม ตัวถัดไปต้องเป็นอะไรครับ ห้านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะเห็นว่าความสัมพันธ์ว่าจำนวนคี่ที่เรียงกันสามจำนวนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นครั้งละสองนะครับ จากหนึ่งเพิ่มขึ้นสองกลายเป็นสามจากสามเพิ่มขึ้นสองกลายเป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลักการทำก็คือเราจะสมมุติให้จำนวนแรกนะครับจำนวนคี่จำนวนแรกเนี่ยคือ x นะครับ ให้จำนวนแรกคือ x นะครับให้จำนวนแรกคือ x อ่าถ้าเกิดอ่าพี่ให้จำนวนแรกเป็น x นะครับจำนวนต่อไปต้องทำไมครับมากกว่า x อยู่เท่าไหร่ครับอยู่สองใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจำนวนแรกเป็น x นะครับจำนวนถัดไปก็ต้องมากกว่า x อยู่สองก็คือ x บวกด้วยสอง นะครับ และจำนวนที่สามนะครับจะต้องมากกว่า x บวกสองเนี่ยอยู่เท่าไหร่ครับ อยู่อีกสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอา x บวกสองไปบวกอีกสอง สองบวกสองก็ได้เป็นสี่นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวกสี่ นะครับแต่เนื่องจากโจทย์บอกว่าผลบวกเนี่ยเป็นลบแปดสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เราก็ได้สมการเป็น เอาจำนวนแรกนะครับก็คือ x บวกกับจำนวนที่สองก็คือ x บวกสอง บวกกับจำนวนที่สามก็คือ x บวกสี่นะครับแล้วจับมาเท่ากับลบแปดสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกหมดเลยนะครับนะการบวกมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มแล้วก็การสลับที่เพราะฉะนั้นเราก็เอา x มาบวกกันสามตัวนะครับ x บวก x บวก x ได้ สาม เอ็กซ์ นะครับสองบวกสี่ได้หกนะครับจับมาเท่ากับลบแปดสิบเจ็ด นะครับทีนี้เราก็จากการนะครับกำจัดบวกหกนะครับ โดยการลบด้วยหกทั้งสองข้างของสมการ นะครับ ลบแปดสิบเจ็ดลบหกได้อะไรครับ ก็ได้ออกมาเป็นติดลบเท่าไหร่ครับติดลบเก้าสิบสามนะครับแล้วก็ตรงนี้หกลบหกก็หมดไปเหลือ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ต้องการหา x ก็หารด้วยสามทั้งสองข้างของสมการ นะครับแล้วก็ตัดทอนได้เลย ก็จะกลายเป็น x มีค่าเท่ากับติดลบสามสิบเอ็ด นะครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าจำนวนแรกของเราเนี่ยนะครับก็คือ ติดลบสามสิบเอ็ดนะครับติดลบสามสิบเอ็ด นะ จำนวนถัดไปนะครับก็ต้องมีค่ามากกว่าติดลบสามสิบเอ็ดอยู่สองก็คือลบยี่สิบเก้านะครับ ลบยี่สิบเก้าบวกอีกสองเป็นลบยี่สิบเจ็ดนะครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบนะครับ จำนวนทั้งสามก็จะเป็นเพราะฉะนั้นนะครับ จำนวนทั้งสาม คือ ลบสามสิบเอ็ด ลบยี่สิบเก้าแล้วก็ลบยี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะครับขอให้น้องทุกคนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ